สวัสดีทุกคน หลังจากที่ไปเที่ยวมาแล้วเรียบร้อย กินตำป่า อันนี้ ผลไม้ เอาไว้ข้างหน้าทุกคน แม่นีตั้งใจ แม่นีเผ็ดเมื่อกี้ก็เลยกินขนมกล้วย อืม ขนมกล้วย เผ็ดมากตำป่า แต่ก็อร่อย เจ้านี้เขา เขาดังในย่านนี้ทุกคน ตำป่า ผักให้แม่นีอะไรมารู้ไหม เนี่ย ให้ผักให้มาแม่นีกินไม่เป็น อืม ใช้ได้เลยทุกคน เออ ทุกคน ซื้อกุ้ยช่ายมาด้วยทุกคน สองลูก มันผลไม้ ผลไม้ถูกทุกอย่าง ไม่ได้กินเยอะไม่ได้กินนิดหน่อยหน่อยเลยไม่อยากซื้อมาทุกคน มาทุกคน แก่วินทุกคนแก่วิน อือหือ อืมเปียกบกกอกทุกคน อืม ช่างกล้าสั่งเขาทุกคน เอาเผ็ดๆแม่นีสั่ง สุดท้าย ไม่อยากบอกเลย เหงื่อหยดเลยทุกคน อร่อยทุกคนส่วนเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดอะกินไม่ได้นะจะบอกให้ ส้มตำ <coughs> ต้องให้มันเผ็ดนิดนึง ทุกคน แม่เขาเป็นแม่ค้าส้มตำ มาถึงรุ่นลูกลูกก็ยังตำเป็นอีกนะทุกคน อืม อืม โอเคทุกคน แม่นีขอตัวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่นีด้วยนะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน บ๊ายบาย love love.